유난히도 캄캄한 밤에 나 홀로 너를 생각하네. 이런 기분 설명할 수 없어. 원래 이맘쯤 너와의 여행을 생각했었는데 yeah, yeah, yeah.
สวัสดีครับเพื่อนชาวเกษตรหลังบ้านทุกคนครับ สำหรับสัปดาห์นี้เราก็มาอัปเดตปลากันหน่อยนะครับ คือแต่เดิมนะฮะ <laughs> ผมก็เลี้ยงอยู่สองบ่อนะ ผมน่าจะได้เล่าไปในคลิปก่อนนะ ไม่แน่ใจว่าได้ลงหรือเปล่านะครับ ก็ ปรากฏว่าอีกบ่อหนึ่งที่เราเอาปลามาใส่ใหม่นี่มันเป็นโรคนะก็เลยติดโรคกันทั้งสองบ่อครับทำให้ปลาผมก็ตายไปส่วนหนึ่งนะครับนะฮะ ปัจจุบันนี้ก็เหลือประมาณสักหกสิบตัวได้นะครับ จากร้อยนะครับ ตัวใหญ่ครับ ส่วนตัวเล็กตายหมดนะครับ หกสิบตัวนะครับ ก็อยู่ในบ่อครับผมก็ปรับระดับน้ำให้สูงขึ้นหน่อยเนาะแล้วก็ ทีนี้แต่เดิมเลี้ยงสองบ่อก็เอาไว้เอาไว้บ่อเดียวก่อนนะครับ ทีนี้นะครับ สาเหตุนะครับ นอกจากเป็นโรคแล้วเนี่ย น้ำก็เสียด้วยนะครับนี่ปลาตายครับ น้ำก็เสียถามว่าทำไมนะครับ พอดีว่าตัวระบบกรองตัวเก่าผมนะ ผมพาไปดูก่อน ผมใช้เป็นใยกรองนะฮะเพื่อนครับ เป็นใยกรองแบบ filter mat อย่างนี้นะ นี่นี่ เป็น filter mat แบบนี้นะ แล้วก็กรองละเอียดก็เป็นแบบนี้นะ ละเอียดขึ้นมาหน่อยครับ แล้วก็มีกรองน้ำใสคือเป็นตัวนี้นะครับใยกรองแก้วตัวนี้เลย ทีนี้ พอ สูบน้ำมาแล้วก็ มาผ่านตัวนี้เนาะ ปรากฏว่าพวกเศษตะกอนเศษขี้ปลาก็มาหมักหมมอยู่ในนี้ครับ ทำให้น้ำนี่เสียเร็วนะครับ น้ำในนี้เสีย ครับพอมันหมักอยู่นี่ตลอดน้ำเก่าก็ผ่านมายังของเสียนะครับ ก็ทำให้เกิดการหมักเนาะ จนกลายเป็นน้ำเสียครับ ทีนี้ ส่วนตัวที่จะช่วยแยกแอมโมเนียก็คือตัว biofilter นะ ซึ่งผมมีน้อยมากตอนนั้นนะ ก็คือใส่เพียงแค่เปลือกหอยเปลือกหอยธรรมดานะครับ ไม่ใช่เปลือกหอยนางรมด้วยซ้ำนะครับ แล้วก็หินภูเขาไฟนะครับ ช่วยอะไรไม่ค่อยได้เท่าไหร่นะครับ เพราะใส่น้อยมาก ครับมาดูครับบ่อก็คือมันขนาดใหญ่ครับ แต่ว่าพวกหินภูเขาไฟผมนิดเดียวเองใส่แค่ประมาณห้าถุงเองครับ ข้างล่างโน่นเลยครับ ซึ่งไม่ มันแบบ แค่เศษหนึ่งส่วนห้านะครับ ของบ่อไอของของถังกรองเนี่ย มันเลยไม่เพียงพอนะครับ นี่ผมก็เลยได้ไปศึกษามาครับว่าเฮ้ยทำยังไงน้ำถึงจะไม่เสียนะครับ ก็เลยไปเจอของฝรั่งเขานะครับ มันก็มีหลายแบบครับ แต่ว่าแบบเนี้ยผมว่าโอเคสุดนะเนี่ยฮะ แบบนี้เขาเรียกว่าเป็น sieve filter นะครับ sieve filter ครับ พอสูบน้ำมานะฮะมันก็จะแยก พวกเศษอาหารที่ปลากินไม่หมดนะครับที่ปลาแยกออกจากตรงนี้เลยครับแล้วก็จะไม่ปนกับน้ำนะครับนี่ที่ทำที่ที่ลองทำดูนะครับปรากฏว่าผ่านมากว่าสองสัปดาห์แล้วครับน้ำก็ยังยังโอเคอยู่ครับ ยังไม่มีกลิ่นไม่มีอะไรครับส่วนอันเนี้ยเราก็ไปล้างออกเท่านั้นเอง นะครับให้เป็น ไอ้พวกอาหารของพวกสัมภเวสีแถวนี้พวกหอยทากพวกอะไรนะฮะ เนี่ยก็สามารถทำได้ครับเพื่อน แล้วแค่ไปเคาะแล้วก็ล้างออกแค่นั้นเอง ง่ายๆเลยครับอันนี้ ผมขอล้างไปด้วย ทีนี้ฟิลเตอร์แบบนี้นะครับคือมัน ตะข่ายเนี่ยมันห่างเกินไปครับ ผมได้สั่งฟิลเตอร์ที่ เอามาทำ sieve filter นี้เฉพาะเลยนะครับก็คือเป็นตะข่ายสแตนเลส นะครับ ประมาณร้อยไมครอนเนาะความความเนี่ยนะตามันเนี่ยนะขนาดมันร้อยไมครอนนะอันนี้ประมาณห้าร้อยไมครอนนะครับมันห่างไปนะ ก็จะเอามา ใส่แทนตะแกรงตัวนี้นะครับจริงๆไม่ใส่แทนหรอกใส่ทับลงไปเลยนะครับก็จะตัดให้เป็นวงกลมแล้วก็ใส่ไว้อย่างนี้แหละฮะใส่ทับไปเลย ครับมันก็จะกรองได้ดีขึ้นครับขนาดอันนี้กรองไม่ดีนะก็ยังโอเค นะครับนั่นถังแรกพอมาถังที่สองผมก็จะมี biofilter ประเภทพวก <laughs> จริงๆต้องใช้ bio ball แบบนี้นะครับ เนี่ย แต่ว่า นะวิธีประยุกต์ครับเพื่อนเพื่อนๆสามารถใช้ฝาขวดน้ำได้นะครับใส่ลงไปร่วมด้วยนะครับนี่ผมก็ใส่ไปได้นิดเดียวเองนะครับยังยังไม่เยอะเท่าไหร่ นะครับก็คงต้องเก็บสะสมดื่มน้ำเสร็จก็เก็บฝาครับแล้วก็โยนลงมาในนี้นะครับตัวนี้ก็จะเป็นที่อยู่ของแบคทีเรียช่วยให้ ย่อยสลายแอมโมเนียที่อยู่ในน้ำครับที่ นะครับก็จะช่วยให้คุณภาพน้ำดีขึ้นนะครับก่อนจะสูบกลับลงมาที่นี่ใช่ไหมเมื่อกี้ผมลองให้อาหารไปกำหนึ่งนะครับก็ มันไม่กินนะครับมันไม่ใช่เวลาของมันนะ อาหารพวกนี้ก็จะจมลงไป แล้วก็ จะถูกนะครับ น้ำตัวนี้พัดครับวนไปรอบๆบ่อครับก็จะไปตกตะกอนตรงกลาง แล้วก็โดแล้วก็ถูกสูบขึ้นไปกรองนะครับก็เป็นอย่างนี้วนไปเรื่อยๆนะครับเพื่อนครับ อืมสำหรับปลาก็เริ่มโตครับกินอาหารเยอะกว่าเดิม นะครับเอาละ สัปดาห์นี้ก็มีคงมีเพียงเท่านี้แหละครับเพื่อนๆครับ ที่จะให้เพื่อนๆดูครับเดี๋ยวรอดูอีกทีก็ตอนตัวฟิลเตอร์นะครับที่ผมสั่งมาเนี่ย ส่งมาถึงครับช่วงนี้โควิดนะ ขนส่งเขาหยุด ครับก็เลยทำให้ล่าช้าหน่อยนึง นะครับก็รออยู่ประมาณสัก สองสามวันก็น่าจะได้นะครับ อ่าโอเคไงก็ฝากเพื่อนกดติดตามให้ด้วยนะครับเพื่อนครับขอบคุณครับเพื่อนๆสวัสดีครับ